แห้งเยอะ
อร่อยไหม อร่อยไหมพี่ยิ้ม
อร่อย
กินทำอะไรกินวันเนี้ย
ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งจะไม่ใส่กุ้งสดเยอะใส่กุ้งแห้งเยอะ
เหรอ
กลัวไม่มีคนกินกุ้งช่วย
เหรอใครไม่กินกุ้งรู้จักเขาเปล่าคนที่ไม่กินกุ้งอ่ะ
ขี้เกียจ รู้จัก
เหรอ
คนหน้าแหลมมันไม่กินกุ้งด้วยกับคนหน้าเหี้ยน
เราต้องดู
น้องเบียร์ถ่ายให้นาดิ
ถ่ายอะไร
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายทำไม
ถ่ายกินตอนกินนะอร่อย
โอ้ กุ้มใจหนูกุ้มใจกับเจ๊
ถ่ายด้วย กินกุ้งไหมคะ
โบ
ถ่ายแม่ด้วยถ่ายเอา
โอ้ดูชุดแม่ดิ อีเทิงมาก
กี้กี้กี้
อีซิวมิว
จี้มดบี้มด อร่อยมากค่ะทุกคนน้องเบียร์ดูอะไรคะ
ยำวุ้นเส้นกินเท่าไรก็ไม่เคยเบื่อ
ซูม น่ากิน อร่อยไหมคะพี่ยิ้ม
โบ
สู้ตายค่ะ
อร่อยมาก